สวัสดีครับ พี่น้องกองปก พี่น้องกองไป มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศนะครับแดดออกปล่อยๆนะครับมื้อนี้แดดดีครับพี่น้องในบริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับมื้อนี้นะครับก็ถือว่านะครับแดดดีนะครับมื้อนี้ภารกิจมื้อนี้เฮ็ดภารกิจนะครับ เป็นภารกิจตัดหญ้าอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องกับบรรยากาศยามค่ำเออกับบรรยากาศยามเช้านะครับโอ้ยเนาะมื้อนี้มาเบิ่งความเคลื่อนไหวอยู่ในสำนักงานนะครับว่านะครับเฮ็ดหยังแหน่นะครับมื้อนี้ก็มาตัดหญ้าสวนหย่อมนะครับมื้อนี้นะครับนี่โอ้คุณหมวยคุณหมวยได้คือยิ้มป่อยๆแท้เนาะคุณหมวยเนาะนี่ครับกับบริเวณรอบๆนะครับสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับยามเช้าปล่อยๆนะครับมื้อนี้ก็มาทำภารกิจตัดหญ้าคือเก่าเหมือนเดิมครับให้พี่น้องเบิ่งรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับเสียงอาจสิติดติดขัดขัดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่านะครับโทรศัพท์มันเก่านะครับพี่น้องทนฟังไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องนะครับซ้ำได้เคียงไหมนะครับนี่ครับนี่ครับรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องก็อยู่กับพ่ออ้วนสองคนครับทีมงานก็กลับบ้านเบิดนะครับมื้อนี้เมื่อวานก็ตัดหญ้าเนี่ยแล้วครับเมื่อวานก็ตัดอยู่นะครับเสี่ยอ๊อกก็ตัดอยู่อยู่ข้างนอกนะครับบ้านนี้ก็ตัดอยู่ทางหนทางนะครับก็เล็มมาเล็มอยู่ทางนี้อีกนะครับอยู่ข้างบ้านอาจารย์นักดนตรีอีกหน่อยนึงนะครับต่อไปภารกิจนะครับพ่ออ้วนเพิ่นก็มาตัดนี่ครับยามเช้าอีกนะครับเปลี่ยนสลับกันกับเสี่ยอ๊อกตัดนะครับอยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับถือว่าเฮ็ดกิจกรรมยามเช้านะครับถือว่าออกกำลังกายนะครับทีมงานสีจังไนเพิ่นก็จะมาครับนี่ครับทีมงานท่าสีนะครับน้องๆเพิ่นก็เข้ามานะครับ แดดดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับ ถือว่าบรรยากาศนะครับ บรรยากาศมื้อนี้นะครับกับมื้อวานถือว่าบรรยากาศดีอีหลีนะครับ ฝนฟ้าบ่มีนะครับ นะครับแดดคือมันสิไปตกอีกช่วงหนึ่งกับช่วงพุ่นละพี่น้องช่วงเขาตั้งท้องพุ่นละนะครับ อันนี้ครับรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับก็ครับหน้าฝนนะครับพี่น้องหญ้าก็ขึ้นไวนะครับ พี่น้องโอ้ยรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอัปเดตทุกสถานการณ์นะครับพี่น้องเพียบ่ให้พี่น้องเหงาพี่น้องติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพียบ่ให้พี่น้องเหงานะครับพี่น้องให้พี่น้องอัปเดตเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับวันละ สามสี่ คลิปนะครับเมื่อใดลังเทียไทยห้าหกคลิปก็ได้แค่สี่คลิปเด้อพี่น้องเด้อก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเพราะว่าโทรศัพท์บ่ค่อยดีนะครับมันก็เสถียรไปแหน่จักหน่อยนะครับบางใดนี่ก็ไปซื้อน้ำมันมาใส่นะครับซื้อน้ำมันมาไปตัดหญ้าครับเนี่ยพ่ออ้วนเพิ่นตัดจักหน่อยเดี๋ยวออกสวยๆพุ่นละนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าผู้เฒ่าเพิ่นออกกำลังกายไปในตัวนะครับพอได้คลายแม็กคลายเครียดเพิ่นนั่งซื่อๆเพิ่นก็เนี่ยความผู้เฒ่าพ่ออ้วนตั้งแต่กี้เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับพี่น้องตั้งแต่กี้พ่ออ้วนเพิ่นเคยเฮ็ดงานนำสำนักงานนี่ล่ะครับบัดนี้เพิ่นก็นั่งซื่อๆเพิ่นก็หมุนหวยเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็ได้จับได้จับเคียงตัดหญ้าเพิ่นก็โล่งนะครับพี่น้องนี่นี่ครับแดดดีอีหลีครับมื้อนี้ตั้งแต่มื้อวานแล้วนะครับแดดดีครับโอ้ยถือว่าสุดยอดนะครับบรรยากาศก็ดีแดดก็ดีพี่น้องนะครับนี่ครับโอ้ยเจ้าเปลี่ยนจนเบิดแล้วครับมื้อนี้ครับนี่ครับค่อยๆค่อยๆติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินไปเด้อพี่น้องเพราะว่าจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับการเป็นอยู่ในสำนักงานนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับเดี๋ยวว่าก็จะให้พี่น้องเบิ่งอัปเดตตลอดอัปเดตนั่นอัปเดตนี่นะครับพี่น้องนะครับ รอบๆก็ถือว่าแดดดีแดดดีอีหลีครับพี่น้อง ครับรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับแบบ ใกล้ซ้อมเพิ่นก็จะเข้ามานะครับมันจะเป็น อีกช่วงซ้อมนะครับก็น้องๆกับทีม ศิลปินนะครับอาจารย์นักดนตรีก็จะเริ่มเข้าซ้อมกันนะครับ ครับโอ้ ครับให้พี่น้องเบิ่งรอบๆสำนักงาน หมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง ครับ มื้อคืนก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อเพราะว่าเสี่ยอ๊อกไลฟ์สด ช่องเสี่ยอ๊อกนะครับคนก็เข้าไป ให้กำลังใจหลาย นะครับ แปดสิบเก้าสิบพุ่นละพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่ไปให้กำลังใจนะครับ นะครับ รอบๆหมอลำเพชรลำเพลินอาจารย์นักดนตรีก็กลับบ้านกลับซอง ขึ้นเบิด นะครับ ใกล้ฮอดมือเพิ่นก็เข้ามาซ้อมนะครับ นี่ครับโอ้ย นะครับถือว่าบรรยากาศดี แดดดีแดดลมลมตกดีนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เชียวเสี่ยอ๊อกก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับที่ กดติดตามที่มาให้กำลังใจกันนะครับ คลิปหน้าเสี่ยอ๊อกสินำเสนอหยังนั้น พี่น้องจังรอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ขอคำว่า สวัสดีครับ